สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดและกิจกรรม ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม โอเค วันนี้นะครับเป็นวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนแล้วนะ โอเค เปิดเกมที่เรารักนะฮะคือเกม ROV มาพบกับ นักรบพเนจิ้วแห่นักรบพเนจรกลับมาแล้วนะครับ เริ่มต้น 5 คูปองนะ แล้วยังมีการันตีสกินพิเศษใน 6 ครั้งนะครับ โอ้โห คลิกไปเลย ใครอยากได้ไอริชุดว่ายน้ำด้วยนะ คลิกไปเลยจาก 6 ครั้งนะ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 16 นะครับ แล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์ทุกคน แล้วก็ใครที่อยากเติมเกมนะครับ ทักไปเลย Facebook Gor Or For นะ โอเค rate การเติมก็อยู่ข้างบนนะครับ 620 คูปอง 480 บาท 1,240 คูปอง 960 บาทนะครับไปเดี๋ยวเราจะต้องไปดูนะว่าจะต้องโดนอะไรกันไงกินกี่แพ็คนะครับ นี่ตัดเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะก็ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยนะ อุตส่าห์แบบว่าให้ยืม ID มาสุ่มนะครับแหมตอนแรกกับผมตัดคลิปไปเสร็จแล้วนะ แล้วก็แบบแบบเพื่อนก็ทักมาเฮ้ยเอาไปสุ่มไหมอะไรเงี้ยโอเคก็ขอบคุณด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมสุ่มนะครับผมให้ค่ายืม 100 บาทนะ แล้วก็เติมคูปองที่สุ่มให้ในราคาต้นทุนเชียวนะ โอเค ก็ถ้าเกิดมีเราเข้าอันอื่นๆมานะ ก็ทักมาในเพจ Gor Or For ได้นะครับ กติกามันเป็นอย่างนี้ทุกคน อันดับแรกมันจะให้เราเลือกรางวัลใหญ่นะครับ ระหว่างไอริกับแวนนะ แล้วก็ skin heroic อะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ อันดับที่ 2 คือมันจะให้เราสุ่มส่วนลดทุกคน เห็นไหมส่วนลด 50% เนี่ยวงให้นะครับ น่าจะมีสูงสุดถึง 70% นะน่าจะมี 40 50 60 70 นะครับ โอเค แล้วก็อย่างนี้มันก็จะเป็นเหมือนรังผึ้งกึ่งกึ่งรังผึ้งนะครับ อันนี้เป็นราคาของทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะบอกงี้ ใครที่จะเหมานะ ค่อยกดส่วนลด 2 ครั้งสุดท้ายนะสำหรับเหมามูราดนะครับ ใครที่จะเหมา เอาแค่ไอรินะครับ กดส่วนลดครั้งที่ 5 กับครั้งที่ 6 นะ ตอนกดใช้ส่วนลด 5 กับ 6 นะครับ ใครที่จะเอา skin heroic ไปเปิดกล่องธรรมดาครับ ไม่ต้องมากดส่วนลดให้เมื่อยนะ แต่ถ้าใคร 70% ก็อ่ะเอาได้นะครับ แต่แนะนำก็คือขั้นต่ำคือเอาไอรินะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นหลังจากสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาแบ่งเป็น2 rate นี้ครับ เหมามูราด 70 ต้องเสียเท่าไหร่ 60 เสียเท่าไหร่ 50 เสียเท่าไหร่ 40 เสียเท่าไหร่นะครับ แล้วใครเอาแค่ skin ไอริเอาแบบเหมากด 6 ครั้งเนี่ย ส่วนลด 70 เนี่ยจะเสียกี่คูปองนะครับ เดี๋ยวจะไล่เป็น2 step อย่างนี้นะ หลังจากสุ่มเสร็จนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นที่ 2,260 คูปองนะ เราจะใช้ส่วนลดแค่ 2 ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้ว ID เนี้ยมันไม่มี skin อะไรให้เลือกแล้วนะ ซ้ายกับขวานะ มันเต็มหมดแล้ว มันประมาณ 700 กว่า skin แล้วนะครับ ไป เราไปเลยว่าเราจะโดนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะขึ้น rate ให้นะว่าคุณกด 6 ครั้งเนี่ย คุณต้องเสียอะไรยังไงบ้างนะ เท่าไหร่ แล้วก็คุณกดเหมามูราดเนี่ยเสียเท่าไหร่นะครับ หลังจากสุ่มมูราดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสุ่มแบบแค่ 6 ครั้งให้ดูอีกของ ID ตัวเองอีกหนึ่งช่วงด้วยนะครับ โอเคไป ครั้งที่ 2 นะครับ 19 คูปองไปชิวๆก่อน ชิวๆก่อน ออกก่อนได้ไหมออกก่อนได้ไหมเพื่อน ออกก่อนก็ได้ไม่ต้องเจ็บหนักไงใช่ไหม เออ ยี่ 79 เรายังไม่ใช้ทุกคนเราใช้ตอนที่มันเป็น400กว่านะ โอเค คือมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือครั้งที่ 4 ครั้งที่ 6อ่ะเราอดลุ้นมูราดนะครับ เนี่ยครั้งเนี้ยมันก็ออกคัมภีร์ขั้นสูงชัวร์ๆนะ ก็คือเกลือครับ ชัวร์จัดนะอันนี้ ครั้งต่อไปเนี่ยเราเหลืออีก4ครั้งนะครับ เรายังไม่กดนะ เรายังฮึบไว้นะ เรากดตอนที่มันเป็น400กว่านะครับ ไป ยังไงสิ ยังนะยังไม่กดยังไม่กดยังแข็งไว้ สักพักมูราดออกนะฮาเลยนะ มันให้เหมาอยู่แล้วแหละมั้งครับเนี่ยยังนะเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดส่วนลดนะครับ นี่ โอ้โหเห็นไหมตาม rate นะแต่ถ้าครั้งนี้เราได้เลยก็คือจบนะเพื่อน จบเลยไป ตามสไตล์ครับมันล็อก rate นะเพราะว่า พอแบบเหมือน skin เราเยอะอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับการีน่านะ ยินดีด้วยได้รับมูราดเซเรทัลนะโอเคขอบคุณนะครับคุณโอ๊ตนะอุตส่าห์ให้ยืมนะมา donate มาไลฟ์ดูไลฟ์แล้วยัง donate แล้วยังให้ยืม ID มาสุ่มนะครับขอบคุณจริงๆนะ ไปเหมือนคูปองหายไปประมาณ 1,900 นะครับเดี๋ยวผมขึ้น rate ให้นะว่าสุ่มไอริหรือว่าสุ่มแค่6ครั้งหรือว่าสุ่มเหมามูราดเนี่ยแต่ลดแต่ละแบบเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าใน ID ลองนะครับจะได้สุ่มให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะแต่ว่าน่าจะสุ่มไม่ถึงมูราดนะครับแต่จะมีรีวิวสกินให้ดูแน่นอนโอเคไปดูกันเลย ผมจะเอาแค่ไอรินะครับเพราะฉะนั้นสุ่ม6ครั้งนะจะใช้ส่วนลดครั้งที่5กับครั้งที่6นะครับไปครั้งแรก Let's go ยังไม่ต้องใช้ส่วนลดครับ ใช้5คูปองเพื่อเล่นนะลืมดูครับว่าคูปองเริ่มต้นมีเท่าไหร่มี915นะครับนี่ได้หินบัตเตอร์ไฟมาก็ยังดี ไปครั้งที่2ได้มูราดมาใน5เลยนะ ID ลองเด้อลองเด้อ ครั้งที่3ไป39นะ แล้วครั้งที่4เนี่ยมันจะ skin การันตีไอตัว crest ให้เรานะครับได้ท่าเต้นมาก่อนนะ ไป ยังไงสิยังไงสิยังไงไหนเล่า crest ดิ ครั้งที่5เนี่ยเราต้องใช้นี้แล้วนะเพราะว่าเราเอาไอรินะครับครั้งที่5เหลือแค่69คูปองนะ จาก300เอ้ยจาก139นะไป เรียบร้อยหรือเปล่ายังไงสิ นึกว่ามูราดแล้ว มันกระพริบที่มูราดนะ โอเคแล้วครั้งสุดท้ายอย่าลืมใช้ส่วนลดนะครับ ไอรินะ เรียบร้อยนะครับ ผมได้มา2 skin เนี่ยด้วยราคา ถ้าดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่อ่ะ6 ครั้ง310นะสำหรับส่วนลด 50% นะไม่น่าเกลียดนะครับ2 skin นี้ใช้ได้นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับ รางวัลก่อนนะครับ นี่เราก็รับมาก่อนเลยไอดีชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ
เครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความมืด
นะ แต่ไอดีนี้เหมือนน่าจะมีไอดีปลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอามาเป็นของแถมไป นี่ปลาหมึกเฟรสมาแล้วจ้าอุ้ย ผมเข้าใจว่า skin นี้ไม่ควรจะโอ้ผมพลาดเลยนะที่เลือกเพราะว่า skin นี้เหมือนจะอยู่ในตรงนี้นะเห็นไหมพลาดนะไม่น่าเลือกนะทุกคนผมไม่ได้ศึกษาก่อนนะอันนี้เป็นข้อเสียนะจริงๆเอามาแลกตรงนี้ก็จบแล้วนะครับพลาดมากเลยโอ้โหหยาบจัดนะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว part ต่อไปเราไปรีวิวตัวเอฟเฟกต์ของมูราดนะครับโอเค อ่ะเรามารีวิว skin ของมูราดทั้งหมดนะมีทั้งหมดตอนนี้ทุกคนรวมร่างต้นนะครับ17 skin ว้าวลูกรัก GM จัดๆพอๆกับเทลแล้วฮะพอๆกับไบโอนะ3ตัวได้เบียดกันเป็น พี่น้องกันเลยนะฮะโอเคไปด้วยความรวดเร็วครับที่มีเอฟเฟกต์อันแรกนั่นคือกาแล็กเซียมูราดนะผมเป็นเอฟเฟกต์อวกาศนะครับอันที่2นะเป็นไอไรวอลมูราดนะครับเคยมาใน Valor Pass แล้วก็ไม่วนมาอีกเลยนะแล้วก็สามารถเก็บเหรียญของ Valor Pass ไปแลกเอาได้เลยนะครับอันนี้ skin สวยครับ อันที่3ที่มีเอฟเฟกต์นะครับนั่นคือ Cerulean Awakening นะใครอยากเอาไปเอาในกิจกรรมหอคอยได้เลยนะแต่ว่าต้องเอาอย่างน้อย2 skin นะครับโอเคไปต่อกัน Extreme ครับนั่นคือ Cyber Core Lawless นะครับมันก็เหมือน Arrival เลยแค่ย้อมสีเป็นสีแดงเท่านั้นเลยครับขอข้าม Miracle ไปก่อนนะอันต่อไปครับเป็น Hospital Resident นะอันนี้มีชุดแต่ง3ชุดนะครับก็ไปโดนกันได้นะไม่แพงมากครับบาแก้วจัดนะแล้วก็ต่อไปเป็นเบียคุยะฟูชิอินะครับนี่สมรักเบ่งบานปากปุยปลายของเรานะครับไปเรียบร้อยนะสวยเหมือนกันต่อไปนะครับเป็นชินิสึนะครับมูราอันนี้ผมให้ very good นะอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับเพราะว่าแบบมีเอฟเฟกต์ฟันเพลินอะไรอย่างงี้การ์ตูนนะได้ความการ์ตูนแน่ๆนะครับอันนี้ต่อไปนะครับเป็นอันนี้เป็น Valor Pass ที่มาขายแยกนะครับนั่นคือเลสเบดวาเซลมูรานั่นเองนะครับสวยงามจัดเต็มแน่นอนนะนี้แล้วก็นี่ skin ที่แพงที่สุดของมูรานะตอนนี้นะครับนั่นก็คือเอ็กโคลิเบดนะครับเป็นที่เป็น skin collab แบบ HOK นะครับ skin นี้คือภาพมีขยับนิดหน่อยนะภาพหน้าปกนะวิ่งว่างนะฮะจัดเต็มแน่นอนแต่ว่ามันแพงมากแน่นอนนะครับโอเคสำหรับใครไหวที่ Miracle ก็ Miracle พอนะหรือว่าจะรอเซนสึก็ได้หรือว่าจะอันนี้ก็ได้นะครับก็เป็น skin ที่น่าสะสมนะเป็นพระเอกของเราคือ Celestial Spacebender จุ๊บไปหนึ่งทีจ้านี่เป็นมูราด แบบว่า พระเอกลิเกนิดหน่อยฮะนี่แล้วก็มีเป่าขลุ่ยโอ้โหเสียงขลุ่ยนะเพราะจับใจกีเดียวเจียวนะไปเราสวมใส่แล้วไปรีวิวกันเลย โหมันเยอะเหมือนกันนะเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็เจ็บไปเยอะนะครับสำหรับขนาดมูราดนะ แล้วนี่เจ็บทุกตัวนะครับไปทุกคนเราทำเพื่อคนดูนะไม่ต้องซีเรียสไม่หรอกสนองนี้ตัวเองนะมาดูโมเดลนะครับอันนี้ผมปรับเอฟเฟกต์สุดแล้วนะ ค่อนข้างสวยนะนี่มีท่าเดินเป็นแบบว่าขี่ดาบเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ มูราดนี้น่าจะทำแบบเป็นเด็กสเก็ตได้นะแบบ ถลายมาโอเคค่อนข้างสวยนะ นี่ท่าหนึ่งครับ ทิ้งร่างเงาเนี่ยไม่ใช่เป็นร่างนะครับเป็นดาบนะครับ กับเงาครับพึบพึบ ท่าสองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมูราดแทบจะทุก skin นะครับอันนี้คือจะหายตัวไปเลยครับแล้วก็มีดาบเป็นสีทองนะซึ่งค่อนข้างสวยนะครับ นี่เพิ่งมาดูชัดๆเหมือนกันครับตั้งแต่เป็นเจ้าของมานะ ส่วนละ skill ที่3ครับ อันนี้ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมฟังเสียงสับโดนกับสับไม่โดนก่อนนะ โอเคเสียงมันค่อนข้างแตกต่างได้เยอะเหมือนกันนะครับนะโอเคก็ได้ไหมล่ะก็ได้แหละไปดูสำคัญที่สุดของเราครับลืมนะท่าวาร์ปครับ โอ้โหอลังการไปป่ะพี่มีนกกระเรียนมานะเป่าขลุ่ยแล้วมีนกกระเรียนมากินน้ำฮะแล้วอยู่ๆก็ขี่ดาบไปเฉยแล้วทำไมไม่ขี่ไปตั้งแต่แรก จะนอนเป่าขลุ่ยเพื่ออะไรนะฮะดูช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับ หนีเป่าขลุ่ยไปเลยนะ โอ้โหจัดเต็มแน่นอนนะโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสกินวันนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบ Subscribe ไปเลยนะครับแล้วถ้าอยากเติมเกมนะก็ทักไปเลยครับทั้งบนทั้งล่างนะ Facebook Gor Or For นะเติมเร็วแน่นอนนะครับโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ